สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องใน Facebook และใน YouTube ครับ นี่ครับเป็นอีกคันหนึ่งครับ คันนี้เป็น Isuzu นะครับ Dragon Eye นะครับ ปี 41 นะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันนะครับ รถมีริ้วรอยบ้างนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ประมาณนี้นะครับ มีนิดๆหน่อยๆนะครับ ดูรอบคันยางดีครับ ยางดีสี่เส้นเลยครับ ยางนี่ครับ ดอกหนานะครับ ประมาณนี้ครับ รถสวยเดี๋ยวดูคัสซีข้างนี้ครับคัสซีสวยนะครับ สวยทั้งเส้นนะครับคันนี้คัสซีสวยนะครับ กระบะก็โอเคครับ ลอนกระบะสวยนะครับ กระบะลอนสวยนะครับ ไม่มีผุนะครับ ครับ ฝาท้ายครับ มีฝาท้ายครับไม่ค่อยสวยนะครับ ฝาท้ายนี่รอยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ นี่รอบกันครับ ยางดีสี่เส้นครับคัสซีก็โอเคครับคัสซีได้ครับวันนี้สวยนะครับ ครับคัสซีนะครับคันนี้คัสซีสวยทั้งเส้นนะครับ สีสันก็โอเคครับ นี่ครับเบาะมีนิดหน่อยนะครับ ภายในสวยนะครับ สวยพอได้ภาษี66นะครับ ภาษีพอได้นะครับรถก็โอเคนะครับ พอได้ครับ ตะเข็บอะไรก็ยังเหมือนเดิมครับ
จอยทั้งนี้เลยนะใช่เหรอ เออเอา ขาที่หันเหรอ
คอกลงเล่มเรียบร้อยนะครับคันนี้ครับ ยางดีเส้นนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องนะครับ ให้ฟังเสียงเครื่อง นี่เป็นภายในอีกข้างครับ นี่ภายในครับ ก็รถก็โอเคถือว่าได้อยู่ครับครับ ซอกตะเข็บเม็ดอาร์คก็ยังอยู่นะครับ ใช้ได้ครับ เดี๋ยวดูเครื่องครับฟังเสียงเครื่องก่อน อันนี้แอร์เย็นนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยแอร์เย็นนะครับคันนี้ครับ ไม่ไอไม่พ่นเลยครับ มีควันบางๆ นะครับ เครื่องโอเค เครื่องใช้ได้ แอร์เย็นนะครับคันนี้ครับ เครื่องดีคัสซีสวยครับ แอร์เย็นครับ คานหน้าเดิมครับ คานหน้า ห้องเครื่องก็โอเคครับ ใช้ได้ ระบบเบรกดีครับ ไฟติดครบนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ 0895727731 ครับ ดูรถได้ที่อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับคันนี้ เดี๋ยวดูหน้าเล่มครับ นี่ครับเอกสารนะครับ รถคันนี้นะครับปี 41 นะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 0895727731 และ 0895727731 นะครับ นี่ครับ หรือถ้ามาไม่ถูกก็ปักหมุดมาได้นะครับ ปักหมุดมาที่นี่ครับฮิวโก้รถบ้านเลยนะครับ เจอแน่นอนครับ ปักหมุดมาเลยครับ รถโอเคครับ ใช้ได้ครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ราคาข้อนี้ครับ 89,000 ครับ ราคาเหมือน TFR เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 0895727731 นะครับ และ 0856424734 นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ